ข้างล่างมันเป็นอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันเฮ้ยผมโดนยิง
อะไร
ฮะ
เอ้า
ตรงไหนเอิร์ธ
ผมอยู่ริมผาไอสัตว์ไอผมไปมองฝั่งที่มันเป็น รางรถไฟอะแต่ผมยังไม่ตายนะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
สลบ
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
มันใส่เก็บเสียงยิงมันใส่เก็บเสียงยิงระวังนะพี่ โหสลบนานจังไงเกือบตายเฮีย
เดี๋ยวนะริมผาไหนวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
แม่งเอ้ยมันไม่ได้ตามเรามาเหรอไม่มีเพลงเลยวะ
แล้วผมวิ่งมาดูตรงนี้
เอิร์ธเห็นหมู่บ้านแล้วยังอ่ะ
ผมอยู่ตรงโกดังอะโกดังไอ้ที่มันไอ้ที่หมูเด้งมันเลทเราอะ
โอ้โหนู่นเลยแม็ก
ผมยิงเข้าหมวกเลยไอ้สัตว์
เออถ้าเจอนะนู่นเออต้องวิ่งซ้ายออกมา
นี่ผมก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย
ผมมาแอบในโกดังก่อนแล้วกัน
เลือดหายเยอะไหม
พยาบาลแดงอะ
โอ้โห โกดังมันอยู่ฝั่งที่เราวิ่งมาแหละเมื่อกี้
อ๋อผม
ฝั่งเนี้ย
เหรอ
เฮ้ยเราไม่คิดว่าจะมีคนผมเดินไปดูไอ้มันเป็นไอ้นี่ไงไอ้โรงงานที่มันอยู่ ต่อจากไอ้เนี่ย ค่ายทหารน่ะ ผมมันคมอยู่นะผมเดินไปดูไม่งี้ผมเข้าหัวเลยไอ้เหี้ย
อยู่ใกล้ด้วยแหละพี่ว่า
เออ ระวังนะผมไม่รู้ตำแหน่งมันเลย
ถ้าพี่ได้ยินเสียงปืนพี่ก็จะรู้ว่าไม่ได้ยินเลย
มันเหมือนเก็บเสียงได้ที่มันยิงผมมาเมื่อกี้
ขนาดแม่งหูฟังอย่างดี
ผมไม่ได้ยินเลยเลยเสียงอะ
เออ
เก็บเสียงเก็บเสียงนี่เก็บเสียง
เอิร์ธโดนยิงที่โกดังหรือว่าข้างนอก
ไม่ผมยิง
พี่
ผมไม่รู้ว่าเดมันเก็บเสียงไงแต่ผมยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วผมโดนยิง
เอาไงดีวะเนี่ยต้องวิ่งไปหาเอิร์ธหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ต้องมาก็ได้ผมพื้นเลือดกันผมค่อยวิ่งออกไป
ไม่เองก็กดออกก็ได้นะ
ได้อยู่อะถ้ามันมาผมก็รู้อยู่เพราะว่าผมอยู่มุมในเฮ้ยใครเปิดมันมาไอ้เหี้ยผมไม่น่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
มาไปไหม
ลง
โหนี่เห็นไห
มา
ร่วงมันร่วงมันร่วงมันร่วง
เออได้ยินเสียงอะเนี่ย มันยิงเพื่อนหรือเปล่าเอิร์ธ
ไม่รู้พี่ผมเฮ้ยมันมีผมตาย
เฮีย มาแล้ว
เสียงโคตรลั่นเลยอะ
โอ้โห แม่งซ้ำเหรอ
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ไอ้ผมกระสุนหมดสัตว์เอ้ยแล้วให้ปืนพิฆาตไปเลยข่วย มันจะตายไม่ตาย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันยิงผมไม่ตาย
โอเคโอเคโอเคโหเองอยู่
มันใส่กิริสูตร
ห่างจากพี่ไกลเลยนะ
เอ้ย เออแม่งโคตรไกลเลยเฮีย
หวยเอ้ยกระสุนไม่มี
ตรงไหนอะพี่อัน
นะบนเราเนี่ยแม็กน่าจะบน
เสียงปืนเมื่อกี้เหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโดนผมยิงผมตายแล้ว